ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับพรุ่งนี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ไปที่ตำบลสแกกังและตำบลหาดทนงนะครับอำเภอเมืองอุทัยธานี 2 จุดด้วยกันเริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าเกิดประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นอยากจะพบท่านหรือยื่นข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปตรงนั้นได้
ใช่ค่ะ
หรือยื่นเรื่องให้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของท่านเนี่ยไปยื่นเรื่องให้กับท่านรองนายกรัฐมนตรีเพื่อนำไปแก้ไขต่อไปด้วย
ใช่นะคะการลงพื้นที่นะคะของคณะผู้บริหารระดับประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นการสัมผัสถึงปัญหาในพื้นที่ที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นคนในพื้นที่นะคะต้องบอกกล่าวว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรบ้าง
ครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของท่านชำนาญแตงจุดนะครับหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดอุทัยธานีอยู่ในสายกับเราแล้วท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะหัวหน้าค่ะขออนุญาตเรียนถามค่ะสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า
ครับ สถานการณ์ของจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้นะครับ ก็มี พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้จำนวน 8 อำเภอนะครับ
ค่ะ
8 อำเภอ
ครับ
69 ตำบล 551 หมู่บ้าน 15 ชุมชน ได้รับผลกระทบจำนวน 9,536 หลังคาเรือนครับผม
ครับผม
อื ม
โดยปกติแล้วอุทัยธานีมีทั้งหมดกี่อำเภอนะครับท่าน
อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมีทั้งสิ้น 8 อำเภอครับ
โอ้ก็คือเป็น 8 อำเภอที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเลย
ก็ได้รับผลกระทบทุกอำเภอ ครับครับผม
อ
อำเภอืไหนที่มีความหนักหน่วงมากที่สุดครับ
ม
อำเภอที่หนักที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อำเภอเมืองฮะเพราะอำเภอเมืองอุทัยธานีเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขัง ได้รับผลกระทบจากน้ำเจ้าพระยาที่สูงขึ้นแล้วก็ล้น
ครับ
ที่ชายฝั่งนะครับริมแม่น้ำ
ค่ะ ค่ะเส้นทางน้ำที่ไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยเอ่อจากแม่น้ำสแกลกังหมดไหมคะท่านหรือยังไง
ครับ
ครับ เส้นทางน้ำเนี่ยก็ มาจาก น้ำที่มาจากแม่วงนะครับไหลผ่านทางนครสวรรค์มาทางอำเภอ ลานสัก
ค่ะ
อำเภอ ทับทันอำเภอสว่างอารมณ์ครับแล้วก็มาลงที่ อำเภอเมืองนะครับลงแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านแม่น้ำสแกกังครับ
ครับผม
อ
จากการลงพื้นที่ที่ผ่านมาของทางด้านสำนักงานปภ.จังหวัดอุทัยธานีครับเราพบปัญหา
ืม
พี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือด้านไหนเป็นพิเศษครับ
หลักๆก็จะมีอยู่2ด้านครับคือด้านการเกษตรเพราะว่าพื้นที่การเกษตรเนี่ยได้รับผลกระทบจำนวนมากถึงแสนไร่ครับ
ค่ะ
โอ
โดยประมาณ
้
พื้นที่พื้นที่การเกษตรส่วนมากเป็นอำเภอไหนคะหัวหน้า
นะครับ ถึงแสนไร่ ในพื้นที่การเกษตรเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของทุกอำเภอนะครับ ทั้งอำเภอเมืองอำเภอหนองขายางอำเภอหนองฉางอำเภอทับทันอำเภอลานสักอำเภอสว่างอารมณ์อำเภอห้วยคดแล้วก็อำเภอบ้านไร่ครับทุก
อืม
อืม
อำเภอได้รับผลกระทบหมดครับ
ครับ
ส่วนมากนี่เป็นข้าวหรือว่าเป็นไม้ยืนต้นคะหัวหน้า
ทั้ง ทุกส่วนเลยครับก็จะมีนาข้าวพืชไร่พืชผักนะแล้วก็ผลไม้ยืนต้นแล้วก็มีปศุสัตว์ด้วยฮะปศุสัตว์แล้วก็ประมงครับผมื
อ ม
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ท่านคาดการไว้ว่าในพื้นที่อุทัยธานีเนี่ยครับสถานการณ์ต่างๆจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ต้องใช้เวลาประมาณอีกสักกี่สัปดาห์ครับ
ครับ ในการคาดการณ์ของสำนักงานปภ.นะครับคาดการณ์จากข้อมูลวิเคราะห์จาก ข้อมูลทางวิชาการของส่วนต่างๆแล้วเนี่ยคาดว่าภายในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะปกติครับ
อ
อืมื
มนะคะ
ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยเริ่มลดลงแล้วใช่ไหมคะแห้งไปหรือยังคะหรือว่ายังคงเหลืออยู่บ้าง
ระดับน้ำตอนนี้ในทุกพื้นที่ลดลงหมดแล้วยกเว้นพื้นที่ของอำเภอเมืองซึ่งได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ ยังคงตัวอยู่แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยเริ่มลดลงแล้วครับ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็วันเสาร์วันพรุ่งนี้วันที่ 9 ตุลาคมนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือนะคะดูถึงปัญหาพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะวันพรุ่งนี้เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างคะหัวหน้าคะ
วันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 9 ตุลาคม 2564 นะครับเวลา 9 นาฬิกา ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามนะครับได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีก็จะมีการรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยนะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาร่วมรับฟังแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับจากนั้นท่านรองนายกวิษณุนะครับ ท่านก็ได้ ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพจำนวน 1,000 ถุงให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับจำนวน 3 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอทับทันอำเภอสว่างอารมณ์ครับแล้วก็มีการลงเยี่ยมผู้ประสบภัยที่ถูกน้ำท่วมขัง ริมตลิ่งของแม่น้ำสแกกังครับ
ครับผม
ค่ะแล้วทางจังหวัดจะมีการเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับในเบื้องต้นเนี่ยทางจังหวัดอุทัยธานีก็ได้มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ทุกอำเภอแล้วนะครับแล้วก็ มีการ ได้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านได้สั่งการให้ทางอำเภอนะครับประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอ เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2563 นะครับ ก็ยังอยู่ในความสามารถที่บริหารจัดการได้ตามระเบียบตามปกติครับ
ครับผมนี่คือเป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้นะฮะแล้วก็มีการเตรียมในเรื่องของการเยียวยาหลังน้ำลดด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับครับผม
ครับผมตอนนี้ท่านอยากจะมีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีที่กำลังประสบกับปัญหาอุทกภัยบ้างครับ
ครับในช่วงนี้ก็มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 เนี่ยครับก็จะมีพายุลูกใหม่เกิดขึ้นซึ่งต้องเฝ้าระวังว่าจะมีผลกระทบต่อจังหวัดอุทัยธานีหรือไม่นะครับก็ ให้เฝ้าระวังติดตามข้อมูล ของทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมได้ถูกต้องครับ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณหัวหน้ามากๆนะคะ
ครับขอบพระคุณครับยินดีครับสวัส
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ